ใจเย็นๆดิลูกต่อมันจะต่อ ไวมากเลยหนูอะทำไมจำได้หมดนะ
ไม่ใช่ ขึ้นวินขึ้นวินขึ้นวิน ขีดทำให้เหมือนพี่ฟูด้วย นี่ ต่อไปอีกคนไปนอนคนไปนอน อ๊บคนไปนอนละ คนง่วงนอนคนนอนก่อน นั่งดูทีวีก่อน เปิดทีวี เอ้ยไอ้เจ็ดโย ไป นี่ นี่ ไม่ได้พี่ภูไม่ได้ทำอย่างนั้น เครื่องบินมันไม่ใช่อย่างนั้น อย่างนี้แหละ
อย่างนี้แหละลูก ยิ้มได้ยิ้มแล้วยกนิ้วอย่างนี้ใส่กล้องเร็วเข้า
ของพี่ภูบินเร็วกว่าของใครเลยด้วย
รู้นะเวลาเอากดใส่ไหมมันหลุดต้องเอามาข้างนอกเอาประกอบ ไหวพริบดูเป็นเลิศ พี่ภูยิ่งเป็นเลิศยิ่งกว่าน้องอีกเลย พี่ภูนี่ยอดเยี่ยมแล้วอ่ะ อะลูกอ่ะ
เอ้ย คนนั่งดูอะไรอ่ะ
คนนั่งดูอะไรลูกบอกว่าอ้าปากกว้างๆลูก
นั่งดูข่าว
อ้าปากกว้างๆลูก
ไม่กินแล้ว
ยิ้มเร็วจังเลยลูก
ปาก หนัง น้ำบนหัวเตียงก็มี น้ำบนหัว พ่อ ตอนพ่อนอนอยู่ใช่ไหมมันก็เปิดแอร์ แล้วพี่ภูก็บอก ยังไม่เช้า อยู่เซ
เครื่องบินตก
โดนดิ